สวัสดีนะครับ พบกับรายการ Bre4kw4llDown นะฮะ นี่คือเกม Minecraft และผมก็จะมาเล่นเกมนี้เพื่อแนะนำเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ MC Amustland นะฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ผมเล่นมานานแล้ว ผมก็เลยมาแนะนำให้ดูแล้วกัน ดูจาก map ทางด้านขวานะฮะ ซึ่งพูดว่าไงดีวะ เอาละไม่ต้องแนะนำพี่อะไรมากอะ ผมแค่บอกว่า อะไรอะ บ้านมันอะอ๋อแบนมันช่างมันฮะ ไอ้ข้างล่างก็ช่างมันนะฮะ นี่ฮะ เราจะมาแนะนำอันนี้ฮะ อันนี้คือระบบของเซิร์ฟนี้ครับ เป็น job browser job name job อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ลอง job browse ดูก่อนก็ได้ job browse นี่ก็จะเป็นชื่อนะฮะ เห็นไหมเป็นชื่อข้างๆว่า มีอะไรบ้าง อย่างงี้อย่างงี้นะฮะ fisherman digger butcher ส่วนเราจะทำ job ไหนนะฮะ เราก็กดดูเลย แล้วเราก็กด job join แล้วตามด้วยชื่อนะฮะ ชื่อ job นะฮะ ส่วน จะดูว่า job ที่เราทำอยู่นั้นเวลอะไรแล้ว เราก็กดนี่ฮะ job state job state ปั๊บอ้าวชิบหายกดผิด อ๋อ มันมี s ด้วย job G G S นี่เป็น job ที่ผมทำนะฮะ จะสังเกตได้ ผมทำพวก miner กับ digger และ hunter เยอะไปนิดนึง เอ้า อะไรมันวะเกียนเนี่ยฮะ พวกเกียน หวังจะเอาของอะเดี๋ยวฆ่าแม่งเลย เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ ก็ มาแนะนำอะไรไม่มากอ่ะผมลืมมาแล้วต้องอะไรนะ มันต้องมีอะไรนะ job state job level เอ้ย job leave job leave นี่คือออกฮะ ออกจาก job เลย job info นี่ก็ job info นี่คือจะดูว่า job นั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง ตีหินได้เท่าไหร่ ตี monster ได้เท่าไหร่ ตีคนได้ point อะไรเท่าไหร่เงี้ยนะฮะ เราก็ดูได้ ส่วนต่อไปนะฮะ จะมาแนะนำทับ spawn กัน ทับ spawn นี่คือใช้กับเมืองนะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ อุ้ย ใครทักมา แล้ววันนี้ก็คือมา คือวันนี้ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย คือแบบ เข้ามาจะคุยกับคนในเซิร์ฟหน่อย จะดูมาดูมาจะมาเจอคนหน่อย เจอคนตีกันซะงั้นนะก็ปล่อยเขาไป เขาตีกันเราก็ไม่เกี่ยว อ่ะฮะ ต่อไปก็ไปแนะนำบ้านผมกันนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็ เซิร์ฟนี้ถือว่าผมว่าดีนะ เซิร์ฟเนี้ย แต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันเสียอย่างหนึ่งคือแบบ วันก่อนอ่ะ มันมี warp อ่ะ แม่ง warp ตกมาตาย เอ้า ผมก็งง อะไรวะ แต่มันมีวิธีแก้ฮะ ผมมีวิธีแก้ส่วนตัวผมอยู่แล้ว ก็รอตายนะฮะ แล้วก็ warp คนอื่นตกมาละ อ้าวไม่ใช่นะ ผมก็ คือก่อนตกถึงพื้นอ่ะ ผมกดออกเกมเลย แล้วก็เข้ามาใหม่ มันก็เลือดมันก็จะลดตามที่เราตกถึงพื้นนะฮะ เนี่ยเป็นวิธีแก้อย่างหนึ่งเวลาโดนพวกเกรียนๆ แกล้งนะฮะ มันเกรียนมันไม่เอาอะไรหรอก มันเอาของไปหมดอะเพชรอะไรมันเอาแม่งหมดอะโลภมากขนาดไม้ไม่ยังเอาอะ ไม่รู้มีค่าอะไรนะฮะ ส่วนนี้เป็นบ้านผมนะฮะ บ้านเรียบง่ายมาอยู่ทางตอนใต้ของเมืองนะฮะ นี่ฮะ ก็ขึ้นไปข้างบนกัน โบ๊ะ นี่ฮะ นี่เป็นห้อง ส่วนนี้เป็นห้องทำยานะฮะ สังเกตได้ว่าผมล็อกไว้แน่นหนามากเพราะไม่อยากให้คนเข้านะ นี่ฮะนี่เป็นห้องทำยาของผมนะ ทำยาค้างไว้หนึ่งอันคือ regeneration ที่ผมทำยาไว้เพราะว่า เมื่อวานนี้มันมี งานนะฮะ มีงานให้เราไปร่วมเล่นได้ เป็นงานเล็กๆน้อยๆอ่ะ เก็บเวล แต่ผมแม่งตี พักแป๊บหนึ่ง เวลตกตึมเลย โหแบบโหเป็นกองอ่ะ ไอเชี่ยเนี่ย บีบิซ่าเนี่ย เก็บหมดเลย ผมก็เอ้า พ้องเกียนอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็ ปล่อยไป <laughs> ไม่ได้หวังอะไรมากหรอกครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มาเล่นนี่เฉยๆ สาเหตุที่ทำ คือวันนี้เป็นวันที่พิเศษมาก ผมก็เลยอยากทำและ channel ผม เป็นวันที่พิเศษมากจริงๆนะผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นไร ผมมีความสุขวันนี้ <laughs> ผมเลยทำเลย ครั้งหน้าผมก็จะไปพาไปขุดเหมืองนะฮะ เดี๋ยวผมหาคนขุดด้วยก่อน ผมมีคนขุดได้อยู่แล้ว ผมมี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คนส่วนตัว ใช่ ส่วนตัวจริงๆคนนี้ ต้องไปล่าเขามาจากดินแดนทางเหนือนะฮะ เป็นคนที่ หายากมาก เป็นแบบ คือ1ใน10ของ คือเหลือแค่1ใน10ของชาวเผ่าแล้วนะฮะ แต่ผมต้องไปตามเข้ามาด้วยฮะ คลิปหน้าผมจะตามเข้ามาเล่นนะฮะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวหวังว่าเจอกันคลิปหน้านะฮะ บายครับ